มาที่สวนหลังบ้านจ้ามื้อนี้ สวนหลังบ้านเขาก็สิมีกอไผ่หลายกอ หนึ่ง สอง ก็สิมาเลือกเอากอนี้ หาเอาลำใหญ่ๆ พุ่น กอไผ่ กอไผ่น่าสอนอันน่ะกอไผ่ อันทางนั้นลำน้อยอยู่ พี่น้อง อันนี้ลำลำลำพอดี
ก็เป็นตาอ่อนเถอะลำ
อ่อนดิตึงมันน้อย อ่อนอยู่พี่น้องอันนี้ เอาไปเฮ็ดไม้แนบอันอากะอิหยังก่อนหัวมันน่ะแหม
แม่แม่เปลือง
อืม
โอ้ย
ได้บ่
ก็ได้
มามาอิหยัง
ไปเลาะไหม
รอหยังบ่ต้องรอยากดอกนี่เห็นละนี่
นี่แหมเลาะปลายไผ่ออกนี่แหมงาไผ่ออกนี่แหม
โอ้ย ห่ามึงเอ้ยแล้วว่าแม่นใหญ่กูย่างไปหาเลาะอัน เอาไม้ไผ่
เลาะงาไผ่ออก
เบิ่ง มันสิบอกว่าเลาะงาไผ่ก็บ่ว่า ไปเลาะแหมละว่านี่ นี่เลาะ เลาะจังซี่ ยายบอกว่าให้เอาต้นกระดุมเงินเมื่อนำพี่น้อง หลายหลายจ้ะ พุ่น เห็นอยู่ในคลิปเพิ่นบอกว่ากระดุมเงินนี่มีประโยชน์หลาย มึงนะนี่ ป้ากระดุมเงินได้นี่ เขาบ่ต้องซื้อยากนะ หลายคัก ใครอยากได้ติดต่อมาจ้า ติดต่อมาขอนะคะ นี่ต้นกระดุมเงิน หลายคักพี่น้องหลายอีหลีนั่น พุ่น มันแพร่ไหม เห็นแต่เข้าเจ้าอั่นเว้าอั่น ในเฟซเนาะนี่มาเห็นอีหลี มีแตะโดนแล้วค่ะหมองนี่ สวนหลังบ้านคุณแม่งด่าหลายหลาย อุ้ยลำงาม
ก็ดีพาสองเลย
อืม
พาสอง
นั่นละ อืม โอเคแล้วแล้ว เมื่อป่ะนี่แล้วหรอวะแล้วล่ะพุ่นอันนึง นี่แล้วแล้ว มามา บอกว่าให้เมื่อก่อน ไปเมื่อก่อน
มาแม่
มากราบรถซื่อๆ เป็นไง มามาลูกมา
เมื่อยจะเนาะสามแปด เมื่อยจ้าเมื่อยเกิดได้แต่ละลำ เจ็บมือ
เศร้ามาขายเกลือจ้าพี่น้องจ๋า เจ้าได้บ่ เจ้าได้บ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ คันพาย พายกระตา คันพายคันพายถึงแล้ว
ขาย ขายขายมีแนวแก่ขายบ่นี่
<laughs>